สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Khachain Damdenngam นะครับผมจะมา present ขนมไทยภาคอีสานนะครับผม ในส่วนของขนมไทยภาคอีสานเนี่ยหลักๆเนี่ยก็คือมันจะไม่ค่อยพิถีพิถันเหมือนภาคอื่นๆนะครับผมซึ่งภาคอื่นๆเขาก็จะทำเป็นขนม ที่เรียกว่าในงานทำในงานบุญงานแต่งงานมงคลต่างๆภาคนี้ก็เช่นกันนะครับผม จะเป็นขนมพื้นบ้านๆขนมง่ายๆนะครับผม ไม่ค่อยมีประวัติ สักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่ามันจะมีในส่วนของ ขนมประจำจังหวัดนะครับขนมประจำจังหวัดเนี่ยในของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเนี่ยก็จะมี 17 จังหวัดนะครับ จังหวัดแรกก็จะเป็นจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผมจะเป็นขนมทองพับครับผม ขนมทองพับเนี่ยได้รับการพัฒนาและคิดค้นกรรมวิธีการผลิตและคุณภาพนะครับผมโดยทดลองปรับปรุงทำสูตรขนมจากดั้งเดิม จนกลายเป็นที่นิยมของคนในจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผมแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงครับ จังหวัดต่อไปก็จะเป็นจังหวัดสุรินทร์ซึ่งจะเป็นขนมกะละแมศรีขรภูมินะครับผมดังรูปขวามือนะครับ ขนมกะละแมเนี่ยจะเป็นขนมที่ใช้ในงานมงคลงานแต่งงานใช้ในขบวนแห่ขันหมากเป็นของฝากที่เหมาะสมให้กับคนรักนะครับผมหรือผู้ใหญ่ที่เราให้ความเคารพนับถือนะครับผม ซึ่งเป็นขนมที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสุรินทร์มาร่วม 40 ปีแล้วนะครับผมในปัจจุบันก็ยังเป็นของฝากประจำจังหวัดสุรินทร์นะครับผม จังหวัดต่อไปก็จะเป็นจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมจะเป็นขนมนางเล็ดหรือขนมข้าวแตนนะครับผม ขนมนางเล็ดเนี่ยหรือขนมข้าวแตนนะครับผมเป็นเกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับผม มีส่วนผสมของข้าวเหนียวตากแห้งมีน้ำกะทิมีแตงโมมีน้ำตาลเป็นหลักนะครับผม จังหวัดต่อไปนะครับผมจะเป็นจังหวัดนครพนมจะเป็นขนมเทียนแก้วนะครับผมดังรูปขวามือนะครับ ขนมเทียนแก้วเนี่ยจะเป็นขนมที่มีกลิ่นหอม ชวนน่ารับประทานนะครับผมโดยเขาใช้ใบตองห่อหุ้มเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับผมที่มีขนาดเล็กพอดีคำครับ เป็นขนมพื้นบ้านที่ใช้ในงานพิธีต่างๆนะครับผมเช่นงานแต่งงานบุญนะครับผมซึ่งมักจะตกแต่งในถาดที่ทำด้วยใบตองและประดับดอกไม้ให้ดูสวยงามนะครับ จังหวัดต่อไปจะเป็นจังหวัดที่5นะครับผมจังหวัดนครราชสีมาจะเป็นข้าวตังหมูหยองนะครับผม จากรูปกลางนะครับผม จังหวัดต่อไปจะเป็นจังหวัดที่6จะเป็นจังหวัดชัยภูมินะครับผมเป็นขนมดอกจอกทางรูปซ้ายมือนะครับผมดอกจอกเนี่ยก็จะเกิดจากการนำรูปแบบของ ดอกจอกและแหน่ที่เกิดตามหนองบึงนะครับผม เอามาแปรรูปทำเป็นขนมนะครับผมให้เป็นรูปทรงดอกจอกนะครับผมซึ่งจะทำมาจากแป้งข้าวเจ้าน้ำตาลกะทิเนย ซึ่งจะเป็นขนมไทยดั้งเดิมชนิดหนึ่งนะครับผม จังหวัดต่อไปก็จะเป็นจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม จะเป็นบุหงากระยาสารทนะครับผมเป็นรังรูปขวามือนะครับผม ขนมกระยาสารทเนี่ยจะเป็นขนมที่ทำด้วยงาและข้าวเม่าข้าวตอกนะครับผมกวนกับน้ำตาลแต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะทำนิยมทำในตอนช่วงเทศกาลเดือน10นะครับผม หลังๆมาเนี่ยมันได้รับความนิยมนะครับผมกลายเป็นทำเป็นขนมประจำจังหวัดไปนะครับผม ซึ่งจะขึ้นชื่อในจังหวัดบุรีรัมย์พอสมควรนะครับผมจังหวัดต่อไปจะเป็นจังหวัดอุดรธานีนะครับผมจะเป็นมะพร้าวแก้วนะครับผม มะพร้าวแก้วเนี่ยจะเป็นขนมที่นิยมทำกินกันในครอบครัวกันเองนะครับผมแล้วก็ทำในช่วงเทศกาลในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับผม ซึ่งส่วนผสมก็จะมีแค่น้ำตาลกับมะพร้าวนะครับผม จังหวัดต่อไปก็จะเป็นจังหวัดมหาสารคามนะครับผมจะเป็นขนมกะหรี่ปั๊บไส้มันแก้วนะครับผม จะเป็นขนมที่ขึ้นชื่อเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดมหาสารคามนะครับผมเนื่องจากไส้เนี่ยเขาจะทำด้วยมันแก้วเป็นฝอย รสชาติก็จะออกหวานๆหอมๆชวนน่ารับประทานนะครับ จังหวัดต่อไปนะครับผมจะเป็นจังหวัดสกลนครจะเป็นกล้วยตากแผ่นนะครับผม ซึ่งกล้วยตากแผ่นเนี่ยก็จะเป็นการแปรรูปผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งนะครับผมให้คงอยู่ได้นานมากขึ้นนะครับ จังหวัดต่อไปจะเป็นจังหวัดเลยเขาจะเป็นมะพร้าวแก้วมะพร้าวแก้วก็จะเหมือนจังหวัดอุดรธานีนะครับผมจะเป็นของฝากขนมประจำจังหวัดชนิดเดียวกันนะครับผมจังหวัดต่อไปจะเป็น จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผมจะเป็นกล้วยสุกทอดนะครับผม จะเป็นรูปซ้ายมือนะครับก็จะเป็นการแปรรูปเหมือนกันนะฮะ จังหวัดต่อไปก็จะเป็นจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมจะเป็นขนมกะหรี่ปั๊บเช่นกันนะครับผมเช่นกันกับมาจังหวัดมหาสารคามเลยนะครับผม เดี๋ยวขออธิบายของในส่วนของกะหรี่ปั๊บนะครับผมจะทำจากแป้งสาลีแป้งข้าวนอกข้างในนะครับข้างนอกและด้านในนะครับผมมีไก่บดแล้วก็จะมีผงกะหรี่นะครับผม จังหวัดกาฬสินธุ์จะเป็นจังหวัดที่14นะครับผมจะเป็นขนมมัฟฟินข้าวโพดรูปกลางนะครับผม จังหวัดยโสธรก็จะเป็นขนมเปี๊ยะนะครับผมซึ่งขนมเปี๊ยะของจังหวัดยโสธรนะครับผมจะเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายนะครับผมและจะเป็นของฝากทั้งไส้ และแป้งที่รสชาติอร่อยนะครับผมหอมหวานนะครับ ก็เขาก็จะซื้อไปฝากกันนะครับผมในจังหวัดยโสธรนะครับ จังหวัดต่อไปก็จะเป็นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมจะเป็น ขนมข้าวเกรียบมันเทศฟักทองนะครับผมก็จะเป็นการแปรรูปจากผลผลิตทางการเกษตรนะครับผม เอาไปทอดนะครับเอาไปบดผสมแล้วก็เอาไปทอดจนสุกแล้วก็ ทำขายหรือก็จะทำกินก็ได้นะครับผมก็จะอร่อย จังหวัดต่อไปก็จะเป็นจังหวัดมุกดาหารนะครับผมจะเป็นขนมกะละแมนะครับผม ซึ่งขนมกะละแมจะเป็นขนมโบราณของชาวมอญนะครับผมมีส่วนผสมของมะพร้าวเป็นหลัก มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและมีคุณค่าในตัวเองนะครับผม ซึ่งเป็นของฝากก็เอาไปฝากกันได้นะครับผม ต่อไปเนี่ยเราก็จะมี ขนมมานำเสนอวิธีการทำนะครับผมแล้วก็ส่วนผสมจะเป็นขนมของประจำจังหวัดภาคอีสานอยู่3ตัวนะครับผมขนมตัวแรกก็จะเป็น ข้าวโป่งครับผม ส่วนผสมก็จะมีข้าวเหนียวมีน้ำตาลทรายมีไข่แดงสุกมีน้ำมันพืชแล้วก็น้ำแช่ข้าวสารที่แช่ข้าวเหนียวนะครับผมแล้วก็ใบเตย1กำมือนะครับ วิธีการทำเนี่ยก็คือก่อนเลยเนี่ยเราต้องแช่ข้าวสารนะครับโอ้ยข้าวเหนียวครับผมทิ้งไว้ประมาณทิ้งข้ามคืนนะครับผม ข้ามคืนแล้วก็ไอตอนเช้าก่อนนึ่งเนี่ยคือเราก็เก็บน้ำที่แช่ข้าวไว้เนาะเอาไปนึ่งให้สุก แล้วก็ทิ้งไว้นะครับผมต่อไปก็เราก็จะหั่นใบเตยนะครับผมยาวประมาณ1เซนติเมตรเอาไปใส่ในครกโขลกให้ละเอียดแต่ว่าไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นนะครับให้มันพอแตกให้เอาไปคั้นได้ครับผม แต่ตอนคั้นเนี่ยเราเอาคั้นใส่น้ำแช่ข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้เนาะ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาข้าวนึ่งที่เราสุกเนี่ยมาตำด้วยครกกระเดื่อง เอาสุกแล้วเอาต้องเอามาตำเลยนะผมให้ละเอียดจนไม่เห็นเมล็ดข้าวนะครับผม ระหว่างตำไปเนี่ย เราก็เอาน้ำแช่ข้าวสารที่ผสมใบเตยน้ำใบเตยไปแล้วเนี่ยค่อยๆใส่นะครับผมเพื่อไม่ให้ข้าวติดครกนะครับ มันพลิกข้าวที่ตำจนละเอียดนุ่มนะครับผม เราจะดูว่ามันจะละเอียดนุ่มก็คือเราก็เอาข้าวเนี่ยมาแผ่เป็นก้อนแป้งดูถ้าแป้งมันหดเข้าไปเนี่ยต้องเติมน้ำแช่เข้าไปอีกแล้วเอาไปตำให้เหนียวอีกครับผมเราเอามา แผ่เหมือนเดิมถ้าเกิดว่า มันไม่หดนะครับผมก็คือใช้ได้แล้วครับผม พอปั้นเป็นก้อนแป้งนะผมปั้นให้เป็นกลมๆนะครับผมเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1นิ้วถึงนิ้วครึ่งนะครับผมปั้นกลมๆทิ้งไว้เนาะ พอปั้นเสร็จเนี่ยเราก็เอาที่ปั้นเนี่ย จะเอาไปใส่พลาสติกที่แล้วก็ทาด้วยไข่แดงสุกหรือน้ำมันพืชหรือจะเอาไปปั้นบนโต๊ะไม้เอาไปกดให้มันแบนๆก็ได้นะครับผมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเอาไปตากแห้งในที่ร่มนะผมเราจะไม่เอาตากแดดนะผมไม่งั้นมันจะ แผ่นแป้งเนี่ยมันจะแตกครับผม พอเราเอาไปตากเสร็จปุ๊บ มันจะเป็นแผ่นใสๆนะฮะก็คือแต่ว่า เราเนี่ยต้องเอาไปย่างต่อนะครับผมไปย่างในเตาอังโลในถ่านนะฮะ ไฟแรงพอดีนะผมไม่แรงมากนะครับเพราะไม่งั้นมันจะไหม้แล้วตอนย่างเนี่ยก็ค่อยๆพลิกครับพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาจนมันสุกนะครับผม แล้วก็พร้อมทานนะครับแล้วก็ใส่ปากได้เลยหรือเอาไปใส่แพ็คขายก็ได้นะครับผม อร่อยครับ เมื่อก่อนก็ชอบกินเหมือนกันครับผม ตัวต่อไปก็จะเป็นข้าวต้มมัดนะครับผมข้าวต้มมัดเนี่ยส่วนผสมก็จะมีข้าวเหนียวเที่ยวงูมีกล้วยน้ำว้ากล้วยถั่วดำแช่ค้างคืนนะครับผมมีมะพร้าวขูด มีน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือป่นนะครับผมวิธีการทำเนี่ย แต่ก่อนหน้านี้เราต้องเตรียมใบตองแล้วก็ตัวตอกด้วยนะครับผม เราเอาข้าวเหนียวนะครับผมไปล้างให้สะอาดนะครับก็คือเหมือนเอาไปซาวน้ำครับแล้วก็ใส่ตะแกรงพักไว้นะครับตอนนี้เราจะยังไม่นึ่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เอาถั่วดำที่แช่ไว้เนี่ยเอาไปนึ่งนะครับผมให้สุกเลยนะครับผมแล้วก็เอาพักร้อนไว้นะครับ ต่อไปแล้วก็จะเอามะพร้าวขูดเนี่ยไปผสมกับน้ำดอกไม้แล้วเอาไปคั้นนะครับผมด้วยผ้าขาวบางให้ได้3ถ้วยนะครับผมถ้วยตวงนะฮะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอาที่คั้นเนี่ย ไปตั้งไฟบนกระทะ ร้อนปานกลางนะครับผมแล้วก็ตั้งให้จนเดือดนะครับผมพอเดือดปุ๊บเราก็เติมเกลือเติมน้ำตาลทรายและข้าวเหนียวที่ พักไว้นะครับผมใส่เข้าไปผัดจนเข้ากันนะครับผมตอนผัดเนี่ยเราต้องลดไฟลงให้ไฟอ่อนลงนะครับผมผัดจนแห้ง พอแห้งปุ๊บเราก็ปิดไฟแล้วก็พักทิ้งไว้ให้เย็นนะครับผม ต่อไปเนี่ยเราก็เอากล้วยที่เราเตรียมไว้นะครับหั่นเป็น3ชิ้นส่วนหรือเราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความชอบของคนทำนะครับผม ให้หน้ากว้างประมาณ3นิ้วหรือเล็กกว่านั้นก็ได้ครับผมแล้วก็เราทำความสะอาดทั้ง2ด้านนอกจากนั้นเนี่ย เอาไปใส่ข้าวเหนียวครับผม เอาไปใส่ในข้าวเหนียวที่ผัดไว้เนี่ย แล้วก็ใส่ในกลางนะครับผมแล้วก็ปิดหน้าด้วยข้าวเหนียวอีกทีหนึ่งนะผมให้มันเป็นไส้ในข้างในเนาะทำเป็นแท่ง จากนั้นเนี่ยเราก็เอาถั่วดำเนี่ยโรยลงไปครับผมหรือว่าเอาไปแปะแปะแปะข้างข้างครับผมแล้วก็เราก็เอาใบตองห่อ พอห่อเสร็จปุ๊บเราก็มัดด้วยตอกอีกทีหนึ่งนะครับผม พอเราห่อเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาไปนึ่งในซึ้งนึ่งนะครับผมซึ่งใช้ไฟแรงประมาณ 20 นาที จนสุกนะครับผม เสร็จปุ๊บเราก็จะได้ข้าวต้มมัดที่น่ารับประทานนะครับผมเหมือนในรูป อันนี้จะเป็นรูปของคนกำลังทำนะครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นข้าวจี่ครับผมข้าวจี่เนี่ยเราจะเห็นได้ตามถนนคนเดิน ในตัวสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นขนมข้าวจี่นะครับผมขนมข้าวจี่เนี่ยเราจะพบเห็นตามถนนคนเดินวันเสาร์หรือไม่ก็ตลาดนัดทั่วไปหรือถนนคนเดินวันอาทิตย์นะครับผมในตลาดวัวลายถนนคนเดินวันอาทิตย์เนาะ อันนี้ก็ส่วนผสมก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมจะมีข้าวเหนียวที่นึ่งแล้วนะครับผมปั้นเป็นก้อนตามชอบมีไข่มีน้ำปลามีซอสถั่วเหลืองแล้วก็ไม้เสียบนะครับผมเอาไว้ย่างนะฮะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยครับผมเอาข้าวที่นึ่งเอาข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้แล้วเนี่ยเอามาปั้นเป็นกลมๆเรียวๆนะครับผมเอาไว้เสียบไม้นะครับหรือเราจะปั้นเป็นรูปตามใจชอบนะครับผม เสร็จปุ๊บเนี่ย เราเอาไข่นะครับตอกใส่ถ้วยแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาและซอสปรุงรสนะครับแล้วก็ตีให้เข้ากันครับผม ต่อไปเราจะเอาข้าวที่เราปั้นเสียบไม้ไว้เนี่ย เอาไปย่างไฟครับผมย่างไฟในเตาอังโลนะครับ พอมันเริ่มสุกแล้วเนี่ย เราก็เอาไปชุบไข่ เอาชุบไข่เสร็จแล้วเอาไปย่างให้สุกอีกรอบนะครับผม ก็จะกินได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครชอบแบบว่าให้ไข่หนาๆเนี่ยก็เอาชุบไข่เราไปย่างพอย่างให้สุกปุ๊บก็เอาไปชุบไข่อีก มันจะหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับผม เหมือน เด็กที่เห็นเนี่ยครับผม ยกนิ้วให้เลย ครับผมสำหรับวันนี้นะผมก็ขอจบการนำเสนอนะครับผมขอบพระคุณที่รับฟังมาตลอดนะครับผม Khachain Damdenngam ขอขอบคุณและสวัสดีครับ